สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกนะคะ
โอ้ยไหลไปตำหัวข่อยเลยอยู่
อันมองมันสูงละ
ภาพ ลูกค้าเขาเข้าเลย
เอาเจ้าสูงเจ้าเบิ่งส่วนสูงเจ้ากับคอยสิละเนาะ
มองเล็กมองเล็กกันกันมองเล็กบ่กันกับมายางมองเล็กตำตำมายางตามเอา สร้างเป็น
เอา
ไปตามอีกแล้วนะตามอยู่น่ะ
เอา FC อยู่เนี่ยนะ
อันมองผีคือมายางค่ะ มายางยังมองมันติด เงามัน
ไปซอยเศรษฐีบ่
มันบ่บิดหัวเรานะมัน
เราคนหวย
อ้าว
ต่ำโพด เอาใจเก่าแล้วมันเจ็บ
ถ้าพยายามหมุนมองผีให้ติดตามง่ายได้เลย
หัวนะ
นะ
อ้าว
เฮ็ดผู้อันนั้นค่ะ
ลุงเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อลุงเนี่ยลุงใหญ่ไปงานปลาคำสายกันยางไปใหญ่
ไหนไม่อยู่นี่คะ
อ่าฮะ
ลุงต้องไปจัดให้ทุกมองแล้ว ฝนตกเศร้าไหม
จัดมองเดียวนี่สองมาตรฐาน
ฝนตกเศร้าไหม
เอาก็ดึงลงเลยกัน
แม่ว่าเนี่ย
จองมันลงกัน
จองมันลงย่านมันปิว
ฮะ
เออ ถ้าลงเปียว
มัน ถึงแล้ว
โอ้ย
จองยามันปิวบ่
ขั้นเขียวถ้าจะตีเป็นแบบนี้หมอมใหญ่ใช่ไหมนะ
เอา
<laughs>
ห้ามลืนเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปดูมันนี่มันลื่นบ่นี่นะฝนตก
ไปดูบ้านพี่อ๋อ ข้างในนะคะไปดูบ้านพี่อ๋อ มาเล่เป๊ะเป็ดฝนตกเจ้า
โอ้
ฮะ
ไหมโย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 
เอาเจ้าคือบ่มีหูจับนะจ๊ะ โอ
เจ้าที่อยาก้เข้ามาอย่างไร
เข้ายังไงวะ
เจ้าที่อยากเข้ามา
บอกแม่คือบ่มีหูจับเลยโอ
เย้คอยเล่าแบ้บนี้เจ้าที่เล่าเป็นยังนี่
คมแท้เนาะคนน่ะ
คุณน่ะคุณน่ะผัวแล้วแน่อยู่แล้วน่ะ
เฮ็ดหูจับนะ
เข้าห้องเข้าเพิงแล้ว พี่ไปไหนมา
เฮ็ดหูจับนะเนี่ยนะ
ว่าเขาแนมอยู่
เฮ็ดหยั ง
เจ้าคือว่าเขาดีๆนี่
ฮะ เฮ็ดหูจับไปแน่ดึงเข่าดึงอ่อนมันก็ บีบมือเนาะโอ้
หาใหม่มางัดก่อนล่ะ
เฮ็ดไปยังนี่เนี่ย
เอาไว้ตากผ้า
ตากขา
โตพอดีแล้วนี่
ยางตำอีกแล้ว ตีสังงอสังแงอยู่ว่ะ
เฮ็ดพี่แม่
มันบ่ต่ำดอกคันคนบ่สูงนั่นข่อยส่วนสูงบ่ฮอด
เฮ็ดต่ำโพดหลาย
ข่อยส่วนสูงบ่ฮอด
ฝนตกมันก็กระเด็นไปเพิ่นเลยกี่ตม
อ้าวกระต่ายยังฝนมาตกแล้วเนาะ
โอ้ยนี่ข่อยกะละยือมีฮอดเจ้ากะ
พี่เบสนี่สิ
ฝนตกใครสิไปตาก
ยื่นดูเอายื่นดู
ดูลุงให้เอา
ยื่นดู ประมาณนี้สิ
อันใดกันอีกเว้ยเนาะ
โอ้ยต้องเข้าใจคนตากเตี้ย
อ้าวมาจะใช้นี่
ลุงมาขึ้นบ้านให้กับพี่อ๋อเหรอ
ออกจากเงื่อนหลายมือแล้วเพิ่นมา
เดี๋ยว
เปิดแล้ว
เปิดประตูเองก็เปลี่ยน
อ๋อลุงสำรวจ
ไม่ยังยีบานอย่างเงี้ยบอกว่าห่วงทางบ่
โอ้สิเสียหยาให้
อย่าคันนอนเอาไป เฮ็ดฝ้าอย่าคันนอนนะ
ต้นปอต้นปอ
ทำเมื่อนั้นได้บานไม่ได้หมด
เอ้ยบ่หกกับบ่ได้
ซอยเศรษฐีก็เป็นจังซี่
อันนี้นี่
ซอยเศรษฐีก็เป็นจังซี่
ไอ้ที่เศรษฐีไม่ใช่ว่าสะอาดนะ
ยออะไรนะต้นยอ
ฮะ
รถเยอะเฉย
รถเยอะเฉยๆ
โอ้ยหก
สร้างเป็น
นี่พอฝืนบ่หก
หกได้แบบนี้นะ
จ้าจ้า
มันข่อยคักพอดี
เออก็คนขยันเนาะ
อ้าว
โอ้ยเจนหมดแล้ว
อันนี้แสดงให้เห็นว่านี่ใช่ซอยเศรษฐีใช่ไหม
ซอยเศรษฐี ตามลุงมาซอยเศรษฐีนะคะ ว่ามาดูซอยเศรษฐีมีบ้านใครบ้างนะคะ
ใช่ค่ะคะแนนแถวกัน มาดูข้างใน
คนมาเยี่ยมบ้านพี่อ๋อ
เขาเกิดมาซอยเศรษฐีลุง
คุณอ๋อ คุณรัชนีค่ะ
อ๋อมันยกได้ ลุงไปซองระวังคอนตีวังวังออกมาเลยนะ
จ้า
จะเสร็จแล้วนะคะ
ฮะ ฮะฮะคอนคอเด้อคอนคอเตือนมาเด้อ คอนเตือนมาเด้อเด้อ
ใช้
มันไม่เสกกับบ้างเปียมากเลย
ฝ้าแขวนสวยนะย่าเนาะ
อ่าฝ้าสวย
ค่ะฝ้าแขวนสวย
ลาย
นี่นะคะก็
มันไม่ต่อกัน
ลุงก็เดินมาจากบ้าน ด้านนอกนะคะต่อจากบ้านแม่มาต่อยมาก็มาดูบ้านพี่อ๋อนะคะ
ฮะ เอา
เนาะ ก็มาดูบ้านพี่อ๋อ
มันไม่เรียงก่อนอ่ะลายมันไปทางไหน
เออฝ้าสวยเนาะ
บ้านทำใจมันว่าค่อยๆมากกว่าเลยตีรถนะ
ฝ้าบ้านน่ะสวยสี ฟ้า
ว่าจะว่าตีกระทั่งเขาซอยมั่ง
ก็ลอยไม่ต่อนี่นะ จริงมันต้องต่อกันมาในลายเดียวกัน
ทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ต่ออยู่นั่นน่ะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ไปดูข้างใน
ผ้าระบบกาวโอ้แกะมันเป็นกาวแกะเลยบอก ตรงนี้ก็โดนน้ำไม่ได้
อ๋อ
นี่นะ เลยว่าจะปูในห้องน้ำเลยโอ้ไม่ได้
พี่อ๋อนี่อะไรแกะอะไรกัน
เรื่องกาว
มือลุงก็ส่งมานะคะ
อ๋อเป็นกระเบื้อง
งั้นก็ทำการบ้านไม่ได้ว่าน้ำโดนไม่ได้
อ้าวก็กระดาษมาก็ปากกาเขียนก็ได้กันบ้านนะลุง
โอ้ยเนาะ
โอ้
การบ้านใส่น้ำนี่เลย
ทำการบ้านไม่ได้นะเพราะว่าน้ำโดนไม่ได้
คนละน้ำคนละน้ำ
เรื่องกาวครับ
เป็นมัน
น้ำหมึกปากกา ต้องให้เกียรติตลอดเลย
เหนียวมือมาก
ไปลุงจะเข้าไป
ลงมาลองแกะดูไหมครับ
ลุงแกะดูเลย
เพื่อน้ำลายแกะไอ้แผ่นบาทเนี่ย
โอ้บาดมือเลย
บาดมือแล้ว
โอ้ย
บาดมือแล้วจวด
บาดมือจวด
ลุงไปแกะดูน่ะ
ดูนะให้กีฬาจะเนาะ
ใส่ปู
มันมีมองเดียว
เอาไปใส่ปู
มองเดียวเลยกี่ไร่กับ
กี้นี่
ที่หน้าตาเนี่ย
ไม่ต้องปูยากเลย
ปักของมือก่อน อันนี้หินเจียมเจียมอะไรแล้วปะเอาหินเจียมมาตัดตรงนี้
อ้าว
โอ้
จะเจียนะทำเจียให้ใหม่
ก็จะเจียให้พี่โอ๋นะคะเพราะว่า
เอาไป
เอาแต่
ไม่ได้เอามา
เจียบ่ได้เด้อ
เบิ่งเลยเด้อทางใต้ปลั๊กไฟเด้อปลั๊กไฟทางใต้น่ะ
ฝนเด้อฝนเปียกเมื่อกี้นี่เนาะ
บ้านได้หนอซอยเศรษฐีใช่ครับซอยเศรษฐีนะครับ
ซอยเศรษฐีมีแต่
ก็ บ้านเลขที่
เอาใบก่อน
ซอยมหาเศรษฐี
เหนียวเลย
ไปลุง ของให้เขียนเลยของมาถึงมาเจียเลย
เจียเลยเจียเลย ไม่มีเรื่องเลย
อ๋อเขาจะ
ถ้าเราปูตัวก็ได้ไหม
ได้ได้
ได้เนาะ
หรือปูล่าง
ตัวอะไรนั่นบอก
ยกเว้นห้องน้ำ
โอเคเลย ป่าเดี๋ยวนี้มาปูก็ลุงกันนะมันขึ้นปูกัน ว่าแล้วก็ว่างว่าแล้วก็ว่างเลยใช่ไหม ว่าแล้วก็วาง
ไม่งานเลยอ่ะ
จ้า
มีแต่กาว
เปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนตลอดเลย
แต่มันก็หนาอยู่นะเนาะ
มันเหมือนเถียงนาน้อย แต่ว่าข้างในมันหรู กระเบื้องก็หรูนะคะข้างๆพื้นก็หรูนะคะมันจะ ธรรมชาติ
แสดงว่าเย็นนี้ก็อยู่แน่นอนแล้วติดแอร์แล้ว
18 18
อ๋อต้องมีวันด้วย
ต้องเอาเลิกต้องเอาเลิก
พี่อ๋อยังขาดแอร์ตู้เสื้อผ้าเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ตู้เสื้อผ้านี่ไอ้ฝากถึง
นะ
พี่แม่
พี่ส้มแม่ รอพี่ส้มแม่มาจัดให้นะ
ฝากถึงเจ้าแม่ด้วย
แล้วแอร์ฝากใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
แอร์ยังไม่มีสภาพ
นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
ผมจอง อย่างเดียว
สวัสดี
จองไว้เรียบร้อย